อีน้อยมันแอวตุ๊กตาก็บ่คือ
จ้าปู่
ปักน้อยๆตดก็บ่เอา แต่ว่าผู้ขามาทวนตั้งแต่เก้าเกตอีพอมันทวนแล้วทวนอีก แต่ว่าก็บ่มีไผสนใจช่องแตงโมดอกว่าแตงโมเว้าบ่ม่วนคือบักยืมว่าซั่น
จ้าปู่
บักยืมมันเว้าอยู่มีแต่คนเบิ่งมันแตงโมน่ะบ่มีไผเบิ่ง แตงโมเว้าจนปากเปียกปากเมือกแตงโมเว้าว่าเก้าเกตเก้าเกตก็บ่มีไผสนใจแตงโมแตงโมก็เลยเอาผู้เดียวซ้ำ
จ้าปู่
งวดนี้พอเฉยแตงโม ยิ้มได้นะ ยิ้มได้นะแตงโมนะ
จ้าปู่
เขียนให้มันถือก็แตงโมเรื่องวัน เอาแค่ยิ้มให้มันได้
จ้าปู่
ผู้ใดก็ว่าจะยิ้มเว้ามวนเว้ามวนหาแตงโมเว้าบ่มีไผสนใจ พักกันกดได้กดแชร์แต่ยิ้ม ของแตงโมมีเองแง่ดู เอาจังซี่เนาะแตงโมเนาะ
จ้าปู่
คนสิได้เข้ามาเบิ่งแตงโมหลายเด้อยิ้ม
ครับปู่
ยิ้มได้อิจฉาแตงโมได้ยิ้มเด้อ
บริจาคครับ
เพราะว่าพ่อคือให้แตงโมเขียนคือถือมาเยิ้ม
ครับ
คือให้แตงโมเขียนไปเลยแตงโมเขียนความมูเลยแตงโมได้เปรียบมูได้
จ้าปู่
เมื่อนี้แตงโมพาคนรวยเด้อเมื่อนี้แตงโมถือมาเขียนเลขให้ปูตาปูตาบอกว่าว่าต้องไว้หน้ายิ้มมาจะคือเด้อ เขียนไว้เลย10 เกต
สาธุจ้าปู่
10 เกตแล้วลูกเด้อ
17
จ้า
น่ะเห็นว่าพ่อบอกตัวเก่าเด้อ
สาธุสาธุปู่ ครับปู่
บอกตัวเก่ากูจ้างก็บ่คือตัวเก่าผู้ละคนว่าจ้างก็บ่ออก ท่านว่าเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าแตงโมเขียนถือนะ
จ้าปู่
แตงโมเขียนให้มันได้เด้อ
จ้า
เขียนให้คนดู บัดนี้เขาถึงมาเบิ่งของแตงโมนี่
จ้าปู่
ใช่แผนใช่แผน
จ้าปู่
เนาะ ใช่แผน ว่าจะยืมเบาเก่งว่าให้เบิ่งให้แตงโมก็คือว่าครับ
จ้าปู่
นางแตงโมเขียนไว้10 เกต10 เกตนะลูกนะ
จ้าปู่
เอาหันมือโขกมือหลับมือโขกมือหมาอายุวันนะถูกขับพระหืนแล้วก็รวยนะลูกนะ โอ้เยี่ยมยกดียกดีโอ้
ครับปู่
ยใจใจใจโอ้ โอ้เยี่ยมมือเดี๋ยวจะเบิ่งให้ยิ้มนะเด้อ
ครับปู่
ถามว่ายิ้มวันนี้จะมือโชคมือราบมือโชคมือหมันมือมากา
สาธุปู่ครับ
เยี่ยม เยี่ยมทำงานเก่งนะ
ครับปู่
พ่อจะมีรางวัลให้นะ
ครับปู่
งวดถึงมาเยี่ยม
ครับ
พ่อคือให้รางวัลยิ้มเด้อ
ครับ
ให้ยืมจัก90 บาทไปยืมไป90ไปยืมไป
90แม่นบ่ปู่
เอา90แล้วยืมเอา90ผู้ใดถือว่าจังไรกับว่าต้องไปสนใจคนเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
ไม่อีนั่งแตงโมสิเขียน10 เกตแต่พ่อก็เขียน90เด้อยืมเด้อ
ครับปู่
ไม่อีนั่งแตงโมสิเขียนถือยืมก็เขียน90
ครับ
น้อยเรื่องแข่งกัน
90 90แม่นบ่ปู่
ถ้าเบิ่งวันนี้เด้อพนันกัน
ครับ
พอเขียนเรื่องแตงโมเขียน17แต่ว่าให้ยืมเขียน90ผู้ใดคือชนะเด้อ
ครับปู่
พิสูจน์กันวันที่16ใช่ไหม
ครับปู่
พิสูจน์กันเด้ออีนั่งแตงโม
ค่ะปู่
ว่าไผกันแน่ก็ไผเนาะ
ครับ
โอเคแค่นี้นะยืมนะ
ครับปู่สาธุ
ง่าย
สาธุครับ
มันมีการพิสูจน์กันตัว
ครับปู่
มีของดูกัน
มันเป็นเรื่องค่ะ อีนางนาคน้อยชันธนาเอาเพราะว่าได้ตื่นน้ำเขา นางชันธนาสาลีชูพร้อมกับนายพลวัตโรเกียรติยศ อ้าวสะสมสร้างบุญได้บุญบารมีแล้วลูกเด้อเอาได้รู้ดอกอีนั่งนาคน้อยรอดรู้ดอกงานเนาะ ร้ายซึ่งร้ายอย่างสบายสบายเขือบเขือบเด้อ สิได้ร้องเพลงเขือบเนาะ อีนั่งนางก็ถือไปประกวดร้องเพลงหมดที่ อย่าไปหายน้ำเขาเด้อ เนาะ เรื่อง
ครับ
ก็ได้เรายืมเข้าประกวดก็ยืม
<laughs>
พอฟังเยี่ยมคนแข้งน่ะเรื่อง
ครับปู่
พออยากฟังเสียงผู้อื่นน่ะเรื่อง
<laughs>
คือเมื่อผู้อื่นมาเพราะเราบักจอยโอ้บักจอยคือชะมอยใช่ไหมคือบักจอยได้บ่ได้เรื่อง
จ้อยนี่ร้องจั่งใดครับปู่
บักจอยมาถึงร้อง ของยืดลงมือ
<laughs>
ว่าจะ โอ้ กูเฮ็ดมือความเลยพอเบิ่งเด้อทา
ครับปู่
มือนี่อายุเสียจะพงคุณข้อคนน่ะ เรียกบ่เฮ็ดคือเขาเนี่ย ของดีก็บ่
แหกปากก้มเอาติปู่
แหกปากร้องเด้อนั่นน่ะถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อมันคือเก่าน่ะ
<laughs>
แข่งกันกับบักจอย
ครับปู่
บักคิดจอยพอ
ครับ
บักคิดจอยคือบ่ชนะบ่เนาะ
ครับไปถ่าไอ้อันนั้นครู FC แหมปู่ถ้า FC บ่มีครูมาครับ ถ้า FC เพิ่นบ่มีครูร้องนะครับ
โอ้ยเยี่ยมบ่มีก็จะมาร้องกูเขาเถอะเยี่ยม
<laughs>
โอ้ เยี่ยมอยากเป็นขาเยี่ยมแล้วบ่เยี่ยมบ่มันขาคือดิน
ครับ
แต่ว่าขาคือ
ตายิ้ม
บักนี่คือมาอยู่บักนี่คือมาอยู่
ตายิ้มครับ
โอ้ยพอกันใช้ได้หลายว่าถ้าข้างงานงานถูกว่ากันว่า
<chuckles> ครับ
ก็เรื่องบ่ได้มาเนาะบักนึงเนาะ
ครับ
ว่าคือเก่ามาแค่แน่นอนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวม่วนจะคืนดูดอก มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อีนั่งหนักนอน
ยายการเพชรก็
การขึ้นมาแล้วบ่
งวดนี้บ่ได้
ได้อีก โ
หมดทุน
อ้ยจะมาตัวโถเอ้ย ขั้นมาเหมือนขึ้นตัวอื่นคือชื่อได้
ไปเชียร์เด็กน้อยน่ะครับปู่ก็ดาย
เนาะ19 90มันชื่อบ่ได้บ่ คือว่าเหมือนทุ่นเรื่องตัวใด
เชียร์เด็กน้อยตดมั้งปู่
โตกันมากกัน
ของทำงวนนี่ก็คือเก่าแต่ว่าบ่คือตัวมันออก
อ๋อแม่นบ่คะ
พอก็ยังบอกอยู่นั่นดิ อันนี้พ่อเบิ่งให้แกดวงลูกหลานถือเรื่องบ่ถือเขาผู้ใดถือพ่อว่าจังคือ วันนี้คือบ่ถืออีกคือวันนี้
ค่ะปู่เข้าใจ
เงือดงอเงือดพุทธังพุทธังกระมังหัวจังพ่อ นั่งการพึกการส่องกับการข้อมือนั่งเป่ากันอยู่หันละ งั้นก็ว่าทุกทางเพิ่งเด้อตอนไปหาผู้เรื่องอะไรคือว่าฉันบอกเขาน่ะ เจ้าของเมาตัวเปียก เรียบร้อยตายเรียบตายมู่ตายพวกพวกอ่ะโชคดีเด้อเนี่ยการเพชรเอ้ย
เสียต้นเล็กน้อยแล้วติปู่
โคตรเกินเว้ย งวดนี้แซวอีกบ่ละงวด แซวอีเรื่องแตงโมกับยืมแข่งกันบ่บ่ เขาเว้าเรื่องมากก็จะไปน้ำเขาอีก โอ้เอาหามือโขกกันเด้อการเพชรเอ้ยงวดนี้ทำมันได้เนาะ คือพอ จังมันอุกอันนั้นกับของว่าฉันคือโอ้คือเกินเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
คนเฮานี่ก็ได้มากบ่า โอ้ยลืมว่ามือแขกเว้ยลืมเบ้าว่าสั่ง
ครับ
ใครก็บ่เว้าความมืออื่นกูน่ะลืม
เสี่ยเอกมันรุ่นหวยผู้เดียวมันเสียวางได้ปู่
บอกแค่ มันน่ามันง่วงมันว่าเลยมันอีกแล้ว มันเอาดากรถมันกลัวมาก
ครับ
มันบ่ว่าพอบอกจังมือ พอมันกูเลยพอมันกูเลยพอบอกแค่
มาเตรียมมากี่ติปู่
ขนาดพ่อเว้ารักเดียว มันถอยอยากว่าไม่ให้ถือมันเกี่ยวกันไงมันเกี่ยวกันไง มันก็เก้านึกถึงแต่มันไม่เสียมากพอ มันคือกุญแจว่า
เออ
อยากรถครับของผมออกจริงๆครับ มันคุยไง คือปากมันอยู่ มันเข้าไปขี่คุยกันเพราะขนาดพ่อบอกได้ที่
ครับปู่
พ่อตัวมันกระโดดกันเรื่องเนาะ
ครับ
ขนาดบอกเอา นี่เอาออมขิงมาเก่าเลยคือมันยังบ่เห็น
ครับปู่
ว่าไปว่าจะอยากรถมันคงมัน มือยังไม่เชิญไปทางไหนอีก มันเจ้าอยากเนี่ยบ่ มึงเด้อครับมึงผมคือรถคันหนึ่งมันเด้อครับมึงเด้อ
ครับ
มึงเด้อมันคือฝอย
ครับปู่
โอ้บักเช บักร้านคุกไง ร้านมึงก็สิเชื่อร้านคุกอะไร พวกเกิด ไอ้ครึ่งไปตัวมันก็บ่ตัวครึ่ง มันว่าจะด่าใช่อยู่
ครับปู่ โอ้
หมดแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวใครอีก
ปู่ให้ทุนนั่นเจ๊ก๋วยเตี๋ยวนั่นก็ให้ก็เข้าตรงคักเด้ปู่
มันโกงตัวเก่าก็คือหมายไปต่อครึ่งนั่น
ครับปู่ ครับ
มันก็ได้ว่าระบาด
ยังได้ส่งข่าวอยู่ปู่
ได้รู้
ครับ
เขาคือมารู้พ่อหูจักแล้ว
ครับปู่
โอ้ให้ไปบ่เอากับเงินกันเนาะคนเนาะ
ครับปู่
เนาะยืมเนาะ
ครับ
มันบ่อยากคือกับเฮ็ดทำท่าเขียนไว้ก็ได้เด้อ
<laughs>
970แล้วก็เฮ็ดหมุนหน้าหมุนหลัง
ครับ
มันก็สิพ่อสิได้ขายเฮือนคืออยู่บ่ก่อน
<laughs> บ่ครับปู่
เนาะ
ครับ
ไอ้ไปเว้ากับผู้นี้ก็เขียนไว้17 19ก็กลับไปมันก็บ่พอสิได้ขายเฮือนซื้อเด้อเนี่ยคันบ่เกินครึ่งเกินตัวน่ะ
ครับปู่
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้นายชนะพงศ์ กระอาดน้องรวมผลมา1,000 บาทเด้ออีพอเด้อฝากมาน้ำหนักหน่อยว่าค่ะ เอาหามือโขกมือรับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อห่างมือเดี๋ยวจะเริ่มจะเริ่ม พลิกไข่พลิกไข่พลิกไข่
ครับปู่
ช่วงบ่ายสาม17เอา17นะลูกเด้อ17จำไว้ ให้ลูกร้านทุกคน มือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับและหึงหึงแล้วก็ดูรวยทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่ ครับสวัสดีครับ <coughs> ครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับเด้อหลัง หวยออกนะครับวันที่2ครับวันที่2พฤศจิกายนธันวาคมพ.ศ. 2566ครับผมแอดยิมก็ได้นำปัจจัยครับของพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับเนาะที่ฝากมาร่วมบุญผ่านทั้งช่องแอดยิมบ่ว่าจะเป็นแอดยิมแอดไอครับแอดยิมก็ได้จดขึ้นเป็นบางส่วนให้แล้วเด้อครับเด้อจดขึ้นเป็นบางส่วนไลน์ของแอดยิมครับเข้าไปเบอร์โทรเบอร์ 0874 0874202481นะครับอันนี้เป็นเบอร์ไลน์ของแอดยิมนะครับเนาะครับผมอยู่ใน หน้าช่อง YouTube แหละครับแอดยิมขึ้นโชว์ไว้อยู่ครับเด้อนั่นจะเป็นเบอร์ไลน์ครับ FC ท่านใดจะ add ไลน์เบอร์แอดยิมไว้แอดยิมก็อยากให้ add ไลน์ไว้ครับเพราะว่าห่างเทือเนาะครับแอดยิมขึ้นท้ายคลิป มันอาจจะไม่ได้รับที่พ่อแม่พี่น้องสายบุญโทรมาครับคือโทรมาอยู่วังแอดยิมขึ้นท้ายคลิปช่วงนี้ก็หลายเนาะครับเนาะแอดยิมบ่ได้รับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อบ่แม่นว่าบ่อยากรับเด้ครับเพราะว่าอยู่เทิงหอนะครับมันก็รับสายบ่ได้ครับเบอร์ไลน์ของแอดยิมครับก็อยู่หน้าจอของ หน้าช่อง YouTube แอดยิมแหละครับแอดยิมจะขึ้นโชว์ไว้ตลอดเด้อครับเด้อครับตัวนั้นเป็นเบอร์ไลน์ครับ FC ท่านใดครับจะขอครับหรือว่าจะขอร่วมบุญกับปู่ครับก็ add ไลน์เข้ามามันจะได้สะดวกสบายเนาะครับเนาะครับผมครับผมอยากร่วมบุญกับแม่ครูครับ add ไลน์เข้ามาเด้อครับเด้อ FC ครับทุกท่านครับแอดยิมขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่กรุณานะครับเนาะครับไว้วางใจนะครับช่องแอดยิมแล้วก็ทีมงานทั้งหอครับให้เป็นสะพานบุญใหญ่ให้ครับผม ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างครับบ่ว่าจะเป็นครับ ร่วมสร้างพระมหาเจดีย์ ปูรีนะครับเนาะหรือว่าแดนนรกครับควบคู่กันไปครับสาธุครับผมร่ำรวยครับขอบคุณขอบคุณครับ FC นะครับเนาะFC สายบุญทุกๆท่านครับขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อให้เฮงๆนำกันครับหลังต่อจากนี้ไปเนาะครับปู่ตาปู่ชีปะขาวมีแต่สิประทานโชคให้ลูกให้หลานเพราะว่างานสร้าง ของแม่ครูมันหลายคือสร้างพระมหาเจดีย์เป็นงานใหญ่เนาะครับเนาะครับก็หลังบักใหญ่แล้วครับที่แอดยิมก็ไปได้ไปถ่ายเข้าโค้งให้เบิ่งครับคือสร้างกิ่งเฮ็ดกิ่งครับพาพ่อแม่พี่น้องได้บุญครับถือว่าเป็นบุญเป็น กุศลของพ่อแม่พี่น้องครับที่มี คือจังองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาองค์ปู่ลี่แล้วก็แม่ครูหอมหวนครับได้พาเฮ็ดพาสร้างครับแอดยิมว่าถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยครับผมถือว่าเป็นความโชคดีของโลกมนุษย์เฮานะครับเนาะ ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับสาธุนะจ้าบ่ได้หลายดอกอ้างวดหน้าเอาไหมครับปู่เฮาสิให้ตลอดละครับวันที่9นี่ก็ติดตามให้ดีเด้อครับเด้อวันที่9ครับเพราะว่าองค์ปู่ชีพขาวครับก็สิลงมาครับประทับร่างเนาะครับเนาะครับให้โชคลูกหลานคือทุกปีเด้อครับเด้อครับ FC ไทยท่านใดมาร่วมบุญครับก็สิได้เห็นบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวสำหรับ FC ที่บ่ได้มาเนาะครับเฮาก็เบิ่งทางช่อง YouTube เอาเด้อครับเด้อได้คือเก่าครับเพราะว่าแอดยิมแม่ครู่หรือว่าทุกๆช่องก็ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะเพราะว่าก็เห็นใจครับอยากให้ได้นำกันทุกผู้ทุกคนเพราะว่าปู่บอกมาตัวใดครับแอดยิมก็มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกตัวนะครับงวดนี้งวดที่ผ่านมาแอดยิมก็เน้นให้บ่หลายตัวก็คือ19 17และก็97และก็10ขอรอนะครับสำหรับตัวกันตัวกันก็มี60 16จังซี่ครับแล้วก็24 30 89นะครับเนาะสำหรับตัวกันที่งวดเมื่อกี้นี่ครับแต่ว่าตัวเต็งๆคือแอดยิมเขียนไว้ว่าเน้นๆแม่นบ่ครับก็คือ17 19 97และก็10เนาะครับ และ <coughs> ครับผม ราคาความฝันของแอดยิมก็ถือว่าเขาเด้ครับที่ว่าปู่ใหญ่มาบอกนะครับเนาะปู่ วัดพระแท่นที่ลอยมาบอก910นะครับมาออก91เนาะครับเนาะครับ910ก็ถือว่าเขาเนาะครับถือว่าเป็นบุญของแอดยิมโยที่ได้ฝันเห็นวัด พระวัดพระแท่นปู่ใหญ่ครับผมถือว่าปู่มาประทานโชคให้ได้ถืออยู่แอดยิมก็ สมฝันถึงครับก็200,000กว่าๆแตกเนาะครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศลครับที่แอดยิมได้ มา ร่วมบุญหรือว่าสร้างบุญ หรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูหอมหวนครับติดตามแม่ครูครับว่าแม่ครูไปเฮ็ดบุญอยู่ไสแอดยิมก็ต้องติดตามไปซึ่งตอนโม่เนี่ยครับไปติดตาม ครับไป สร้างบุญนะครับหรือว่าเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศให้ได้บุญได้กุศลนำกัน ครับมื้อนี้ครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะ FC ท่านใดครับจะไปเที่ยวต่างประเทศครับ สองทุ่มครึ่งต้องสามัคคีกันนะครับเด้อครับต้องสามัคคีกันครับผมต้องสามัคคีกันครับ สองทุ่มครึ่งครับ FC ท่านใดสิไปครับคุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพครับอ้าวปู่สิให้เคลื่อนให้คุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพครับ สองทุ่มครึ่งให้สามัคคีกันครับ ด้วยเดี๋ยวได้แอดยิมเบิ่งกันครับแอดยิม <coughs> ครับ นี่นะครับเด้อปู่บอกว่า70ครับให้คุณพ่อ ประไพโอ้คุณพ่อหำเนาะครับเนาะคุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพ สองทุ่มครึ่งให้สามัคคีกันนะครับเด้อคันสิไปต่างประเทศเมื่อแรงครับ ยิ้มและเขียนให้710แล้วก็7017แล้วก็10เนาะครับเนาะคำว่า70ปูครับ สามตัวเขียนเอาไปคือ710แล้วก็7017แล้วก็10ครับผมให้สุกๆมันๆนะครับเด้อแคปหน้าจอไปครับ แคปหน้าจอไปได้ FC แคปหน้าจอไปครับ ครับหลังไมค์นะครับเด้อครับทักมาทางไลน์ครับ FC ทันทีครับจะร่วมบุญกับแอดยิมเนาะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามากับเบอร์โทรที่แอดยิมช่วยไว้ อยู่หน้าช่อง YouTube ครับผมแอดไลน์เข้ามาครับแล้วก็ทักบอกมา ครับผมอยากร่วมบุญกับปู่ครับผม ครับ <coughs> ครับอันนี้ปู่ให้ คัน FC ท่านใดครับจะไปเที่ยวต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านกับคุณพ่อหำและกับคุณแม่ประไพ ครับจัดเลยครับ ให้สามัคคีกันนะครับเด้อ710 70แล้วก็17แล้วก็10เนาะครับเนาะปู่บอกว่าให้คุณพ่อหำนี่70แอดยิมก็มาตีให้710นะครับ70แล้วก็17แล้วก็10ครับ <coughs> ครับ สำหรับ กับปู่ให้ต่องวดครับถือว่าเป็นความโชคดีของ FC เนาะครับเนาะปู่ตาให้ต่องวดวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2566นะครับเนาะ566ครับ ของวันที่16นะครับเด้อ IFC ครับคันเห็นสลากกินแบ่งกับไปหยิบไปหาไว้ปู่ให้ปราสาทสุดท้ายครับงวดสีมาวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2566ปู่ให้ปราสาทไส้น้ำมาถวายปู่70แพ็ค ครับ70แพ็คครับผม70แพ็คเด้อครับเด้อ70นี่ก็คือ70และก็10เนาะครับเนาะครับคำว่า70ครับอาจจะเป็น710ทั้งนั้นก็ได้ ครับเฮากับพิจารณาเอาครับแล้วก็ ครับจัดด่วนวันนี้ครับวันนี้จัดด่วนครับติปแม่คู่ค่าแม่คู่จะไปซื้อแหวนให้ปู่ครับผม19 บาทครับให้ติปแม่คู่นะครับเนาะแล้วกับ17ครับ19 17จัดครับ สำหรับแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้นะครับเด้อครับผม ครับแล้วก็ปู่ตาให้เก้แตงโมนะครับให้เก้แตงโมครับต้องวดครับเก้แตงโมต้องวดให้เก้แตงโมกับแอดยิมครับพนันกันให้เก้แตงโม17ให้แอดยิม90พอให้เอารถยิมมาสั่นว่า ปู่ก็บอกว่างวดสิมานี่ครับแตงโมสิบ่ได้น้อยหนาแอดยิมว่าซั่นว่าคนยังสิเบิ่งหลายกว่าแอดยิมว่าซั่นว่าสิได้โชคได้หมานนำกับปู่ให้แตงโม17ให้แอดยิม90นะครับเด้อ16ธันวาคมพ.ศ. 2566 90แอดยิมก็เลยมาเขียนคำว่า90ก็คือ อาจจะเป็น910จังซี่ก็ได้ครับ FC กับพิจารณาเนาะครับเนาะ910หรือว่า90หรือว่า10คือเก่าครับพี่น้อง ครับกะยาทิมนะครับยาทิมยาปลา10กอรอนะครับเพราะว่าเห็นว่า97ก็ออกจนได้ครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างของปู่มีความหมายนะครับเด้อครับเพราะว่าจะเป็น19จังซี่ครับ ครับเฮากับพิจารณาดีถือว่านี้นะครับเด้อถือว่าต่องวดของแตงโม17ของแอดยิม90 90แอดยิมก็มาเขียน2ตัวนะครับเนาะ910กันสิก็ได้หรือว่า90กับ10ครับพี่น้องให้สุกๆมันๆละลำด้วยกันครับแอดยิมเขียน910ไว้นะกาพามันลืมนะครับเนาะ 910นะครับเด้อ910ครับ แตงโมนะครับครับตองวดเลยครับตองวด FC จดไว้อย่าลืมครับอย่าลืมฮอดมือมามันสิลืมนะครับเด้อคันเห็นสลากกินแบ่งมาขายครับคุณพ่อคุณแม่ก็หยิบไว้ ครับฮอดมือมามันจะลืม ครับอันนี้ ให้เกียรติแตงโมนะครับเนาะครับผม17ครับผู้บอกว่าให้พนันกันเลยครับผู้ใดชนะว่าซั่นว่าครับนี่ครับคือตัวตองวัดเนาะครับเนาะเขาคือให้ปลาซาสุดท้ายก็คือ7 70 70นี่ครับ70กับมี70คือเก่าให้แอดยิมกับ90นี่ครับมันก็มาตรงกันคือเก่า9 90 10ให้แตงโม17พี่น้องครับผม โอ้ในช่อง YouTube นะครับเด้อได้ช่องของแอดยิมแล้วครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube ครับมันสิอยู่ครับมันสิแบบว่าเข้าไปแล้วปึ๊บแม่นบ่ครับเฮากดเข้าไปครับในช่อง YouTube มันก็จะช่วง YouTube สิเรียนครับมันสิมี เบอร์โทรครับเบอร์โทรลอยขึ้นตลอดเลยครับครับ ครับผม ครับก็อย่าลืมครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับ ครับครับผมทุกท่านเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับก็อย่าลืมครับวันที่4นะครับวันที่4ครับแม่ครูวาสีพาลูกศิษย์ลูกหาครับไปร่ำถวายครับ เจ้ากรมหลวงนะครับเนาะกรมหลวงที่ ไปแสดงมิวสิกละครเพลงเพราะว่าแม่ครูเพิ่นไปจุดธูปบนไว้ครับขันเงินล้านแตกว่าซั่นว่ากันได้3ล้าน2ล้าน3ล้านครับแม่ครูสิพาลูกศิษย์ลูกหาไปร่ำถวายวันที่4ครับ1 โมงเช้า <coughs> ครับ แม่ครูสิพาลูกศิษย์ลูกหาครับไปร่ำถวายอยู่ตัวเมืองอุดรกลางเมืองอุดรครับกรมหลวงนะครับเนาะอยู่กรมหลวงครับห้าแยกห้าแยกนะครับเด้อคัน FC ท่านใดครับสิไปร่วมครับ ร่ำถวายน้ำครับไก่แห้งแต่ง สุดสี ดอกจันล่ะครับคือแม่ครู่ใส่ล่ะครับสีดอกจันเนาะครับเนาะสีส้มครับกันสิไปร่วมร่ำถวายวันที่4ตอนเช้าครับ1 โมงเช้านะครับเด้อครับที่จังหวัดในตัวจังหวัดอุดรครับอยู่หาแยกครับอยู่หาแยกกรมหลวงครับผมครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำได้ด้วยน้ำกันทุกผู้ทุกคนความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับ FC ท่านใดสิมาครับสักการะกราบไหว้ปู่หรือว่าสิมาร่วมบุญกับปู่ครับก็อย่าลืม FC ท่านใดมีดอกไม้เด้อครับเด้อว่าจะเป็นดอกพุธจังซี่ครับให้เก็บมาครับเพราะว่าอยู่ทางหอมันขาดแคลนแล้วครับดอกไม้ดอกพุธนี่ครับดอกไม้พุธนะครับเด้อเกิดที่น้ำบ้านน้ำเฮียนเฮาครับเด็ดมาคนละน้อยสองน้อยเนาะครับเนาะเพราะว่าอยู่ทางหอครับบ่มีครับช่วงนี้ก็ได้เด็ดใส่ทีละดอกแล้วเพราะว่าอยู่เฮือนแตงโมมันก็เบิดแล้วอยู่เฮือนนาคน้อยก็เบิดแล้วอยู่หอปู่ก็เบิดแล้วนะครับเนาะเพราะว่าบางท่านครับมันอาจสิเกิดตลอดนะครับบ่ค่อยได้ใช้งานครับอาจสิมีนะครับครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านที่ครับที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ให้โชคโชคมันมันนำกันทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับFC ท่านใดสิร่วมบุญนะครับเนาะก็ทักมาทางไลน์นะครับได้พยายามเข้าไลน์ครับเบอร์โทรของแอดยิมนะครับ0874202481นะครับเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ